สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคิมครับ และนี่
ผมนัทครับ
วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่อง กฎ การเคลื่อนที่แนวดิ่งครับ ให้ทุกคนได้ชมกันสักข้อแล้วกันครับ ก็ รออะไร <laughs> ไปเดียว
อ่ะก็ไปดีปะ
โจทย์นะครับ โยนวัตถุขึ้นจากขอบหน้าผาด้วยความเร็วต้น 25 เมตรต่อวินาทีนะครับ จงหาความเร็วเมื่อเวลาผ่านไป 2 วินาทีครับ
จากที่โจทย์กำหนดให้นะครับ เราได้ตัวแปรมาดังนี้นะครับผม ความเร็วต้น ความเร็วต้นคืออะไรครับ
ความเร็วต้นคือ 25 เมตรต่อวินาทีครับผม
ครับผมก็คือ u เท่ากับ 25 เมตร ต่อวินาที แล้วก็เขาให้เวลามาด้วยเวลาก็คือ
ก็
2 วินาทีก็คือ t ครับผม
T ครับผม
t กับ2 second แล้วก็โจทย์นั้นต้องการหาความเร็วปลาย ก็คือความเร็วเมื่อเวลาผ่านไป 2 วินาที
ก็คือ v นะครับผม
ครับผม
โจทย์นี้ต้องการหา v
และเนื่องจากเป็นเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับก็จะมีแรงโน้มถ่วงมาเกี่ยวข้องด้วยก็คือค่า g ก็เท่ากับลบ10เมตรต่อวินาทีกำลังสองด้วย เกือบลืมเอาละมาทำโจทย์เลยดีกว่า คุณเอิร์ธครับเราต้องใช้สูตรเลยครับเนี่ย
สูตรที่เราใช้นะครับก็คือ v เท่ากับ u บวก gt ครับผม
v เท่ากับ u บวก gt
เขียนสวยมากเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนะทำไมมันเขียนอย่างนี้เอาใหม่นะครับทุกคน ขอเขียนใหม่แป๊บนึง ขอโทษนะครับ v เท่ากับ u บวก gt มันบวกเป็นไรอะไม่เป็นไร แทนค่านะครับผมใส่ v ไปก่อนเลยเพราะเราไม่รู้ u เท่ากับ 25 บวกกับ g เท่ากับลบ10เวลาก็คือ t t ก็ใส่ 2 เข้าไป จากนั้นก็ เอามาคูณกันก่อน 25 บวกกับ
ลบ10คูณ2ก็ได้ลบ20นะครับ
ใช่ครับลบ20ครับผม แล้วก็ ลบจะบวกเป็น
ลบนะครับ
ใช่ครับผม25ลบ20
ก็จะเท่ากับ5นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้น
5 เมตรต่อวินาที
ความเร็วปลายของข้อนี้ก็คือ5เมตรต่อวินาทีนะครับผม
แล้วก็เป็นทิศอะไรนะครับ ต้องเขียนอย่างนี้ก่อนครับเนื่องจาก เป็นบวกนั้น ก็ จะเป็น ทิศขึ้น ดังนั้นนี่คือทิศขึ้นครับผม เราก็ได้ข้อสรุปนะครับว่า ความเร็วเมื่อเวลาผ่านไป 2 วินาทีก็คือ 5 เมตรต่อวินาทีและก็เป็นทิศขึ้นนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับผมข้อนี้เราเนี่ยยกตัวอย่างมาข้อนึงนะครับ ก็คือ ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ